ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณวีรวิทย์ อัศวภิญโญภาพ พร้อมด้วยคุณทัศนี กองอุดม ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประกอบพิธีถวายพุทธบูชา ขอเรียนเชิญครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวนิ่งๆ ไว้นิดนึงครับ ค้างไว้นะครับ ค้างไว้นะครับ สักครู่นะครับ ค้างไว้นะครับ
ครับ และในพิธีในช่วงภาคบ่ายนะครับ เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเทวสมภพของเทพเจ้าปักเต้านะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือวันคล้ายวันเกิดนะครับ วันนี้ทางวัดโพธิทัตตารามมีพิธีเจริญพุทธมนต์ปักเต้าเกณฑ์นะครับ เป็นพิธีที่สาธยายขอพรให้กับทุกท่านมีอายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ 师菩 南无
菩萨 南无那样摩样菩萨，南无那毗观世音菩萨，南无那地藏菩萨，南无观世音菩萨，南无耶南西中菩萨，南无那多修菩萨，南无萨婆达多吉地
sabbadā sabbadā 南无萨婆达多吉地 sabbadā sabbadā 南无萨婆达多吉地 sabbadā sabbadā 南无苏罗婆耶
โ
苏罗
ส
罗婆耶
โ
苏
ส
กราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์นะครับ เปลี่ยนจีวรแล้วก็พร้อมกันที่หอฉันได้เลยครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปก็เรียนเชิญถวายภัตตาหารเพล มีห้องรับรองนะครับ
โยมนั่งแป๊บหนึ่ง มีเรื่องจะคุยระหว่างทางเปลี่ยนจีวร กงจูเทียนเนี่ยเป็น ก็ขอบคุณคุณโยมทุกท่านที่มาร่วมงานก่อน แล้วก็ขอบคุณที่สานงานมาจนถึงประมาณ 24 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 24 ของการกงจูเทียนของทางวัด ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเวลาเสียซิงเนี่ยที่นี่เนี่ยมีเฉพาะกงฮุก แล้วก็ปักเป้าเท่านั้น แล้วก็เห็นว่าการกงจูเทียนคือการขอบคุณธรรมบาลทั้งหมด 24 พระองค์ ให้กับผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ที่เป็นช่วยเหลือพุทธศาสนามหายานจีนนิกายของเรา ก็เลยคุยเรียนท่านซือหูว่า ซือหูครับ ถ้าเราจะจัดกงจูขึ้นมาเนี่ย เพื่อหาทุนทรัพย์เข้ามาช่วยเหลือโรงเรียน แล้วก็ให้มีกิจกรรมสำหรับโยมที่มาจากกรุงเทพได้มาแล้วคุ้มค่าที่จะได้มา มาทำพิธีกรรม มาถ่ายรูป มาน้อมสักการะ มากงฮุก มา ไม่ใช่มาแค่กงฮุกอย่างเดียว แล้วปักเป้าแล้วก็กลับ ก็เลยร่วมกับโยมที่กรุงเทพทำกงจูเทียนขึ้นมาตั้งแต่ 24 ปีที่แล้ว แล้วก็มาถึงวันนี้เนี่ย พอเด็กๆ ได้จัดขึ้นมาแล้วมันรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ แล้วมันก็สวยงามมาก แล้วก็เลยรู้สึกภูมิใจ แล้วก็อยากพูดให้พวกเราฟังว่า มันมีความน่าภูมิใจที่เราเริ่มต้นจัดมันขึ้นมา แล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่ แล้วก็สวยงามมากขึ้น แล้วก็มีร่วมๆ ยังศรัทธายังร่วมกันขึ้นมาอยู่ อันนี้ก็โมทนากับพวกเรา แล้วก็เงินที่ได้จากการกงจูเทียนก็เข้าไปช่วยเหลือบำรุงศาสนา บำรุงโรงเรียน ค่าน้ำค่าไฟ มันเป็นทุนทรัพย์เล็กๆ น้อยๆ แต่มันก็ยิ่งใหญ่สำหรับโรงเรียน ยิ่งใหญ่สำหรับค่าใช้จ่ายที่มันยิ่งใหญ่ที่ของโรงเรียนต้องใช้ ก็ขอโมทนาญาติโยมทุกท่านที่มาร่วม ก็อยากให้กิจกรรมหรือพิธีกรรมแบบนี้อยู่นานๆ ก็ขอให้บุญคุ้มครองรักษาพวกเราแข็งแรงปลอดภัย ขอให้ธรรมบาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนะ 24 พระองค์ แล้วก็มากมายที่ดูแลพวกเราให้แข็งแรงปลอดภัยเช่นกันสมปรารถนา แล้วก็เป็นอุบาสกอุบาสิกา ช่วยกับศาสนายิ่งยืนนานสืบไป จนกว่าพุทธศาสนาจะไม่เหลือ ก็จนกว่าจะเข้าทุกคนทุกโยมทุกท่านเข้าสู่นิพพานเลยนะครับ โมทนาเจริญพร